สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีตอนเช้านะคะ พาเดินชมตลาดค่ะ ตลาดปลา ตลาดปลาตลาดปูค่ะ มีทุกอย่าง มีทุกอย่าง
เอ้ยซื้อถุงละโลสองโลครึ่งโลขีดเยอะๆอย่างเงี้ย
มีทุกอย่างเลย <laughs> ขอชมปลาทูตัวใหญ่เนาะ ปลาทูมันตัวใหญ่ใหญ่นะ อันนี้ก็คือปลาอินทรี ตัวใหญ่มากเลย ปลาทูมันไม่เคยเห็นเนาะ ตัวใหญ่จริงๆนะ ตลาดมหาชัยนะเนี่ย ตลาดมหาชัย อันนี้ก็เป็นพวกหอยลาย ปูแปะ ปูแปะก็มีราคาแพง หอยกระพง ปูแปะก็มีราคาแพงเนาะ ยายไก่ก็จะพาเดินเที่ยวนะ เดินเที่ยวตลาดมหาชัยค่ะ อันนี้ก็ร้านแม่แชล่มเนาะ ขึ้นชื่อเนาะ ข้าวเหนียวทุเรียนดังมากเลย ข้าวเหนียวมะม่วงก็ดังๆของดอง เป็นของดอง เดี๋ยวจะเดินไปทางรถไฟนะ เดินไปทางรถไฟ อันนี้ก็ต้นไม้สวยๆหลากหลายชนิดเนาะ ต้นไม้มีหลากหลายชนิดเนาะ เดี๋ยวยายไก่จะเดินไปทางรถไฟนะคะ อันนี้ก็เป็นรางรถไฟ อันนี้คือสถานีมหาชัย นี่คือสถานีมหาชัย ผู้โดยสารก็จะนั่งรอ ตีตั๋วนะคะ ตีตั๋วขบวนรถไฟ อันนั้นก็เป็นรางรถไฟนะ ข้างในก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าขายของกันเยอะแยะเลยนะ อันนี้เป็นทางรถไฟ อันนี้คือสถานีรถไฟมหาชัย ในรางรถไฟน่ะ ข้างในน่ะ ของขายเยอะ ของขายเยอะแยะเลย ด้านนี้ก็จะเป็นของขายเหมือนกันนะ ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าพวกขนม ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าพวกขนม ของใช้เบ็ดเตล็ดมีทุกอย่าง ของใช้เบ็ดเตล็ดมีทุกอย่าง ในซอยนี้ก็จะมีแม่ค้าพ่อค้ามาจับจ่ายซื้อของกันนะคะ มีของขายทุกอย่างค่ะ ของสด ของสดของแห้ง ของคาว พวกผัก มีทุกอย่าง พาเดินเที่ยวนะคะ มาเที่ยวตลาดมหาชัยด้วยกันค่ะ อันนี้คือตลาดมหาชัย ตลาดรางรถไฟ มีหลายตลาดนะ มีหลายตลาด ของขายเยอะ ของขายเยอะมากเลย ในกรอบนี้ก็จะเป็นร้านขายผัก มีขายผักทุกอย่าง มาจาก อ่า มาจากเพชรบุรีนะ แม่ค้าเขาก็จะมาจากเพชรบุรี แม่ค้าก็จะมาจากเพชรบุรี เดี๋ยวเดินกลับก่อนนะ เดินกลับก่อนนะ ลืมข้าว ลืมข้าว ไปแวะเอาข้าวก่อน โอ้ ออกมาตั้งไกลแล้วลืมข้าว เอาข้าวไปส่งคนป่วยก่อน ยายไก่ลืมข้าวค่ะ ไปไปเอาข้าวก่อนนะ เดินกลับที่เดิมก่อน ซื้อข้าวไปฝากคนป่วย เสื้อผ้าสวยๆนะ เสื้อผ้าสวยๆงามๆ เสื้อผ้าสวยๆงามๆนี้เป็นพวกถ้วยจาน เป็นของใช้เนาะ ของกินของใช้มีเยอะ มีพวกขนมพวกผ้า มีทุกอย่างนะ เป็นพวกเสื้อผ้า เป็นพวกของใช้นะ มีทุกอย่างค่ะ จะรีบเดินแล้วไปเอาไปเอาข้าว ลืมข้าว นี่เสื้อผ้าพวกกางเกง อันนี้ก็เป็นพวกถ้วยชามนะ ด้านนี้เป็นพวกถ้วยชาม ของใช้เบ็ดเตล็ด ตลาดมหาชัย นี่ก็เป็นสถานี สถานีรถไฟมหาชัย สถานีรถไฟมหาชัย นี่คือสถานีรถไฟมหาชัย มีผู้โดยสารรอ รอซื้อตั๋ว ยายไก่ลืมข้าวนะ แวะไปเอาข้าวก่อน นี่ก็ดอกไม้อะไรนะ สวยๆ เดินผ่านมา ดอกไม้สวยมากเลย กลับที่เดิมก่อน กลับที่เดิม อันนี้ก็ร้านแม่แชล่มนะ ขึ้นชื่อนะ ของดองมีของขายทุกอย่าง พวกผักผลไม้ พวกขนม มีทุกอย่างค่ะ มีทุกอย่างปะ ไปเอาข้าวลืมข้าว ลืมข้าวคนป่วย นี่ก็คือถนนนะ ถนนรถวิ่ง <laughs> อันนี้หอย หอยแมลงภู่แก่แล้วนะ อันนี้ก็เป็นพวกปลาเค็มพวกกะปิเนาะ พวกปลาเค็มพวกกะปิ ของกินของใช้พวกผักอะไรมีหมดละค่ะ พรุ่งนี้นะ
ให้ให้เอจูให้เอจูเอเออายุน้อยมาแจงอีก เดินกันไหวไหมเนี่ยอยากจะรู้ไม่ไหวนะ
ลืม ขอจบแค่นี้นะคะ